ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับยามบ่ายๆนะครับ เจอกันนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ หลวงพ่อเดิมก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมสองเล่มนะครับนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมีดขนาดควานช้างนะครับ ความยาว สิบห้า นิ้วและ สิบเก้า นิ้วนะครับ หรือ สิบแปด นิ้วนะครับ เล่มใหญ่นะครับ สิบแปด นิ้วกว่าๆนะครับ นี่นะครับ ดูครับด้ามไม้ ฝักไม้นะครับ นี่นะครับ ไม้พยุงนะครับ โอ้โห ฟังชื่อไม้ก็ เป็นสิริมงคลแล้วนะครับ ไม้พยุงนะครับ นี่นะครับ ความเก่านะครับ อายุ นะครับ เกือบเกือบร้อยปีอย่างนี้นะครับ หรือร้อยปีก็ไม่รู้นะครับ ไม้แบบนี้นะครับ เหี่ยวยุบย่นอย่างนี้นะครับ แม้รัดฝักมีดนะครับนะครับ ตีแบบโบราณนะครับ ตีพับอย่างนี้นะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ ทนทานสนิมไม่มีกินนะครับ นี่นะครับ ดูครับ ตีพับแบบโบราณอย่างนี้นะครับนะครับ กลั่นรัดฝักมีดตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ อลูมิเนียมผสมเงินนะครับ มีนะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ด้ามยาวนะครับ แต่ปลายด้ามอย่างนี้เขาก็เอาอลูมิเนียมนะครับ ทำปลอกสวมไว้เพื่อความ คงทนนะครับ ไม่แตกร้าวนะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูครับ สวยจริงๆเลยนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เจ้าของ รักษาหวงแหนอย่างดีเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ นะครับ ระดับเสือนะครับ ระดับนักเลงนะครับ พก นะครับ สิบแปด นิ้วนี่นะครับ นะครับ ถ้าเป็นด้ามงานี่โอ้โหไปไกลเลยนะครับ หลักแสนนะครับ นะครับเล่มมีดเล่มนี้นะครับ แต่นี่เป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ทุกคนจับต้องได้นะครับนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในก็ แห้งสนิทอย่างนี้นะครับนะครับ ภายในนะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ ดูครับ สวยครับมีดเล่มนี้โอ้โหนะครับ อลูมิเนียมนะครับ สนิมก็ไม่กินนะครับนะครับ เรามาดูบนใบมีดกันนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงแบบโบราณนะครับนะครับ ลายน่องสิงแบบยุคเก่าๆนะครับนะครับ ดูครับรอย ตอกนะครับ เป็นคลื่นๆนะครับ ช่างสมัยเก่าๆนะครับ ช่างชาวบ้านชาวบ้านนะครับทำขึ้นมานะครับ แต่มีฝีมืออย่างดีเลยนะครับ ดูครับ ลายน่องสิงนะครับ ดูครับโอ้โหนะครับดูอักขระชัดเจนเลยนะครับตอกบนใบมีดนะครับ นี่นะครับ เป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับตอกด้วยมือใช้สิ่วตอกนะครับนะครับดู ลายกระดูกงูนะครับ โอ้โหนะครับมีดเล่มนี้นะครับ ดูครับเหล็กออกเขียวๆเหลืองๆนวลๆนะครับนะครับ นี่นะครับ ลายกระหนก ดอกไม้เถาวัลย์สวยงามเลยนะครับนะครับ อักขระเต็มเลยนะครับยาวนะครับนะครับ เป็น คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ นะครับ โอ้โหนะครับดูครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนเลยครับมีดเล่มนี้นะครับดูนะครับออกเหลืองๆคล้ำๆนวลๆนะครับนะครับ นี่นะครับ เล่มใหญ่นะครับเฉพาะใบสิบเอ็ดนิ้วกว่าๆนะครับสิบเอ็ดนิ้วเกือบครึ่งเลยนะครับเกือบสิบสองนะครับ นะครับดูครับโอ้โหนะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับไม่มีสนิมแม้แต่นิดเดียวนะครับดูครับ นี่นะครับ เขารักษากันอย่างดีเลยนะครับ นะครับสมัยก่อนนะครับ พก ระดับนักเลงนะครับพวกเสือ นะครับ นี่นะครับ พวกนายฮ้อยอย่างนั้นนะครับสมัยก่อนนะครับนี่นะครับ ดูในร่องนี้นะครับเป็นคลื่นๆนะครับรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับนะครับ จุดสังเกตของมีดยุคต้นๆนะครับนะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับมีดเล่มนี้นะครับ บนใบ นะครับทั้งสองฝั่งก็ตอกไว้นะครับฝั่งนี้จะตอก พระคาถา มงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนี่นะครับโอ้โหนี่ครับดูครับ อิติปิโสนะครับ วิเส เสอินะครับ อิ เสเส พุทธนาเมอินะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับดูครับ แล้วก็มาต่อฝั่งนี้อีกนะครับ อิเมนานะครับ พุทธตังโสอินะครับ อิโสตัง พุทธปิติอินะครับโอ้โหนะครับดูครับ คาถาพระมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับนะครับ ตอกไว้นะครับโอ้โหศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับมีดเล่มนี้นะครับดูครับ ดูเหล็กนะครับโอ้โหนะครับเหลือง นะครับ นวลนวลขาวๆนะครับนะครับแต่ตรง นี้นะครับสะโพกมีดอย่างนี้นะครับ ออกคลำๆเพราะว่าเจ้าของเช็ดไม่ถึงนะครับนะครับเช็ดได้เฉพาะใบนะครับ ตรงนี้คราบไคลขึ้นมานะครับจากธรรมชาติอายุนะครับ เกือบร้อยปีหรือร้อยปีอย่างนี้นะครับมีดเล่มนี้นะครับ ความยาวรวมด้าม สิบแปด นิ้วนะครับนะครับ ใบ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับดูครับสวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจมองหา มีดใหญ่ๆนะครับเล่มนี้เลยนะครับแนะนำเลยนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับ หลวงพ่อเดิม ปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับ นะครับ แล้วก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับอันนี้เป็นมีดยุบกลางนะครับนะครับกลางตอนต้นๆนะครับนี่นะครับก็ไม่แพ้กันนะครับนะครับดูจากเนื้อไม้นะครับนะครับดูครับ นี่นะครับ ไม้ก็เหี่ยวยุบย่นอย่างนี้นะครับนะครับก็อายุไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับนะครับเก้าสิบปีก็มีแน่นอนนะครับดูครับ ดูจากเนื้อไม้นะครับดูครับรอยเหี่ยวรอยย่นรอยยุบอย่างนี้ลั่นล้าวนะครับ นะครับแต่ว่าเล่มนี้พิเศษก็คือด้ามงานะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนี่ก็ นะครับ ผู้ดูแลปกปักรักษามวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายนะครับนะครับ นี่นะครับ ไม่ให้กล้ำผีปีศาจมากล้ำกลาย นะครับผู้ใดมีไว้ครอบครองนะครับ เป็นมีดที่สั่งทำเป็นแหมพิเศษนะครับนี่นะครับ แหมพิเศษนะครับ สั่งทำขึ้นมาก็เป็นนาคเป็นเงินอย่างนี้นะครับนี่นะครับเป็นเงินนี่นะครับ กลั่นรัดมีดอย่างนี้ก็เป็นเงินนะครับแต่ว่ารอยเชื่อมดูนะครับฝีมือปราณีตนะครับดูโอ้โหนะครับ ดูครับลายฉลุสวยงามนะครับลายกนกลายไทยนะครับ นะครับแกะไว้บนนาคบนแผ่นเงินนะครับ นะครับนี่นะครับมีเงินกับนาคนะครับมีเล็บนี้นะครับ สั่งทำขึ้นมาพิเศษนะครับ โดยท่านคราบดีคนรวยนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับ ต้องสั่งทำเท่านั้นนะครับมีดแบบนี้นะครับ นะครับ คนมีกระตังสมัยก่อนนะครับนี่นะครับ ดูการเล้างานะครับนะครับเป็น เรียวๆอย่างนี้นะครับนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนะครับ เขาอยากได้แบบไหนเขาก็สั่งให้ทำได้นะครับนะครับแต่ว่าช่างก็ต้องมีฝีมือทำให้นะครับ นะครับช่างที่มีฝีมือท่านนั้นก็คือช่างฉิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูครับภายในแห้งสนิทเลยนะครับไม้นี่เบานะครับนะครับ นี่นะครับ แวววาวเลยนะครับนะครับ นาคกับเงินนะครับ แหมพิเศษนะครับนี่นะครับช่างฉิมนะครับเป็นผู้ตอกลายนะครับนะครับ นาคเอ้ยไม่ใช่ขออภัยนะครับ ลายน่องสิงนะครับของช่างฉิมนะครับแบบนี้นะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามมากนะครับดูในร่องนี้นะครับนะครับ เป็นคลื่นๆนะครับ นี่นะครับ ดูครับโอ้โหสวยงามมากนะครับมีดเล่มนี้นะครับดูครับลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับเหมือนกันเลยนะครับ นะครับดูครับ ช่าง ยุคกลางก็เอายุคต้นๆนะครับ มาพัฒนาฝีมือตอกนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับ เป็นขึ้นๆนะครับนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ดูครับ การเข้าคลั่งก็แน่นสนิทเปี้ยอย่างนี้นะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ สวยงามมากนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ ในด้าน พุทธคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันชายชาตรีนะครับนะครับ ไปไหนมาไหนนะครับ ปลอดภัยนะครับ ใน มีไว้ติดบ้านติดเรือนนะครับ ป้องกันนะครับ สิ่งเลวร้ายนะครับ ลมเพลมพัดนะครับ พวกปล่อยของนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ทุกวันนี้นะครับ พวกคุณไสยพวกมนต์ดำนะครับ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมกันไว้นะครับนะครับ เรามีมีดหลวงพ่อเดิมป้องกันไว้ สบายใจนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะครับกลางค่ำกลางคืนนะครับ ป้องกันตัวเราก็ได้นะครับ โจรผู้ร้ายอะไรพวกนี้นะครับ จะไม่เข้ามายุ่งก้ำกลายนะครับ น่าเกรงขามนะครับ มีไว้ติดบ้านเสริมบารมีนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ปรึกษาพูดคุยกันนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นะครับ สำหรับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับนะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ